สวัสดีค่ะ Let it beam ค่ะ เย้ วันนี้นะคะตามหัวข้อเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องคณะที่บีมเรียนอยู่นะคะ ก็คือ International College นะคะ ที่มจพของเราหรือว่า kmutnb นะคะ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกำลังจะจบแล้วนะคะ ปี 4 ก็มีความเชี่ยวชาญและช่ำชองพอสมควรนะคะ ตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี 4 นะคะ ก็พอที่จะเล่าแล้วก็ตอบคำถามได้แบบครบถ้วนแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเหลืออย่างหนึ่งก็คือ present ตอน present thesis ยังไม่ได้ present นะคะ ต้องรอ present ก็จะพูดตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ แล้วก็คำถามที่น้องๆทัก DM มา บางคนพี่ก็ตอบไปแล้วนะคะ บางคนก็เพิ่งจะเห็นข้อความแล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะตอบมันก็รู้สึกไกลไปนะคะ แล้วก็มีน้องบางคนที่เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าดูคลิปของพี่ด้วยคือแบบดีใจมากๆนะคะ แล้วก็คนที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็มาเจอกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแบบหนูดูคลิปพี่มานะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับน้องๆบางคนที่ก็เข้ามาแล้วเนาะก็น่าจะรู้แล้วว่าการเรียนการสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะคำถามที่บีมเจอบ่อยนะคะคำถามแรกเลยก็คือ ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษเรียนได้ไหมนะคะสำหรับบีมอะถ้าพูดแบบไม่โลกสวยนะคะ ก็เรียนยากถ้าเกิดว่าไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็จะต้องมีความชอบอย่างน้อยจะต้องมีความชอบอาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าจะต้องชอบภาษาอังกฤษสักนิดสักหน่อยอะไรแบบนี้ทำให้เรามีกำลังใจในการเรียนมากขึ้นนะคะบีมเชื่อว่าเข้ามาก็สามารถพัฒนาภาษาอังกฤษได้ง่าย ๆนะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้เก่งมาก่อน แต่ว่าอยากให้ขยันแล้วก็แบบตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะได้สบายๆชิลๆเลย แต่ถ้าแบบว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แล้วเอาแต่แบบว่าเอ้ยหนูไม่ได้เลยไม่ได้เลย แต่ไม่ได้มีความพยายามนะคะ ก็อันนี้ก็ยากนะคะสำหรับการที่จะเรียนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ทุกที่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าหลักสูตรนั้นเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษภาษาจีนต่างๆเราก็ต้องเตรียมตัวมาให้พร้อม ซึ่งคำตอบอาจจะดูโหดนะคะ แต่ก็คิดว่าจะต้องมีพื้นฐานระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะเรียนที่นี่ได้แบบชิลๆเนาะประมาณนั้นค่ะ ต่อมานะคะคำถามต่อมาคำถามที่2นะคะก็คือเข้ายากไหม จริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะก็พูดตรงๆเลยว่าคณะเนี่ยยังไม่ได้ดังนะคะ แล้วก็คนเข้าก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับเราเรารู้สึกว่าเข้าไม่ยากณตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนคนรู้จักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์คะแนนตอนเนี้ยเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็สำหรับพี่พี่คิดว่าเข้าไม่ยาก แต่ก็มันจะแบบมาแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยก็น่าจะไม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบเป็นระดับกลางๆเนาะถึงจะโอเคอะค่ะ ก็ลองดูตามเกณฑ์ requirement ต่างๆนะคะ ที่อาจารย์เขาได้ไอ้นี่ไว้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย พี่ใช้แอป TCAS TCASter นะก็จะดูเลยว่าเขาต้องการคะแนนอันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่าเกณฑ์คะแนนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะเมื่อก่อน แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเอาเยอะขึ้นนะคะ เห็นแว่วๆมาว่าจะต้องได้อันนั้นอันนี้เพิ่มมากขึ้นเลยแบบเนี้ย ก็มันจะมีทั้งหมด มันจะมี 5 รอบใช่ไหม TCAS จะมี 4 หรือ 5 รอบ 5 รอบหรือเปล่า เออ คือพี่เข้าได้รอบ 4 นะคะ เพราะว่ารอบ 3 เนี่ยยังไม่รู้จักคณะนี้เลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอะไรเงี้ยค่ะ พอเหมือนแบบว่าก็พอดีคุณตานะคะ แนะนำมาว่าเออมันมีคณะนี้อยู่ ก็เลยแบบไปดู แล้วมันเป็นเอออินเตอร์อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าจะต่อยอดได้ง่ายนะคะ ก็เลยเลือกคณะนี้ในรอบ 4 ก็คือเอาไว้อันดับ 1 เลยนะคะ แล้วก็ไม่เลือกคณะอื่นเลย ก็คือเลือกอันนี้เลยอะไรเงี้ยแบบฉันจะต้องติดที่นี่แค่นั้นเลยนะคะ ก็เป็น beam ติดรอบ 4 นั่นเองค่ะ แต่ก็น้องๆสามารถเข้าได้ตามแล้วแต่ตัวเองชอบเลยเนอะรอบแรกก็จะเป็น portfolio นะคะ ผลงานต่างๆนะคะ ก็ beam รู้สึกว่าการเรียนอินเตอร์เนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเข้าง่ายหรือไม่ง่ายเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะมีผลงานภาษาแยกออกมาไหมอัพ TOEIC หรืออะไรเงี้ยที่มันสูงเป็นพิเศษอะคิดว่าน่าจะเข้าได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคะแนนตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้เอามาให้อาจารย์ดูนะคะ หรือว่า ลองแนบมาด้วยก็จะน่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะ ง่ายกว่าคนอื่นๆค่ะ โอเคค่ะคำถามต่อมานะคะคำถามที่ 3 คือ อันแรกเนี่ยเป็นคำถามที่ว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเรียนได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นคำถามที่ว่าไม่เก่งคณิตศาสตร์เรียนได้ไหมนะคะ คือเอาตรงๆแล้วเนี่ย รู้สึกว่าคณิตศาสตร์ของสาขา beam มันก็ คือ beam ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะมัน จะบอกว่ายังไง คิดว่าถ้า beam รอดมาได้ทุกคนก็จะรอดไปได้ รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนไม่เก่งคณิตเลยนะคะ แบบว่าไม่ได้เลยก็ยังแบบ ถูๆไถๆเรียนมาได้เกรดอาจจะแบบไม่ได้สวยมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็รอดมาได้นะคะ แต่ก็จะมีบางวิชาที่ beam สามารถ adapt ได้นะคะ ก็จะเป็นวิชาพวก บัญชีหรืออะไรเงี้ยที่มันจะมีเนื้อหา มีคำนวณบางอย่างที่เราสามารถพลิกแพลงได้อะไรเงี้ยพอเราปรับตัวได้เราก็จะรู้สึกพอมันจับจุดได้เนี่ยเกรดมันก็จะดีขึ้นนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ก็เอาง่ายๆก็คือคณิตเนี่ย กลางๆก็น่าจะได้แล้วแหละแบบไม่ต้องเก่งขนาดนั้นนะคะ เชื่อว่าทุกคนมีความพยายามเข้ามามันจะเหมือนแบบด้วยสภาพแวดล้อมด้วยด้วยความแบบคณะด้วยแล้วก็ด้วยแบบเพื่อนด้วยที่แบบว่าเพื่อนรอบตัวอ่านหนังสือสอบกัน หรือว่าเพื่อนรอบตัวแบบ มีการติวกันเกิดขึ้นก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวนะคะ ก็อยู่ที่เพื่อนด้วยบางทีเราอยู่กับเพื่อนที่เขาทำงานหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะได้อะมันก็จะผ่านมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเก่งไม่เก่งวิชาอะไรนะคะ แล้วก็เน้น adapt เอาไม่ต้องแบบ ความรู้อะไรขนาดนั้นนะสำหรับ beam แต่ถ้าเกิดว่าใครมาแบบ สายเก่งสายเนื้อสายความรู้เลยก็เรียนที่นี่สบายมากค่ะ ชิลแบบชิลสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เป็นคำถามที่ 4 ที่ beam พอจะนึกขึ้นมาได้นะคะ ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ละเดือนเนี่ยค่าเทอมเท่าไหร่นะคะ แน่นอนว่ามันเป็นหลักสูตรอินเตอร์นะคะ เขาก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าคณะอื่นๆ เพราะว่าเขาจะต้องจ้างอาจารย์ต่างชาติ ก็จะมีค่าเป็นมีแบบ อัตราจ้างที่สูงกว่าอาจารย์ไทยนะคะ เขาก็จะ เอาเป็นว่าตกเทอมแล้วประมาณอย่างน้อย 60,000 นะคะ จะต้องมีก็คือ6บางทีก็ 62,000 บ้าง 60,100 60,300 อะไรเงี้ย ก็คือแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรค่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันจะเพิ่มเข้ามานะคะ ประมาณนั้นนะคะซึ่งอันนี้ไม่รวมค่าหนังสือนะคะ ค่าหนังสืออาจารย์ก็จะบังคับซื้อ อันนี้คือบังคับซื้อเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าการที่เราบังคับซื้อ ในที่นี้เนี่ยเขาจะติดต่อสู่หนังสือจุฬานะคะ ให้เอามาขายที่คณะเขาก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านะคะ ซึ่งถูกกว่าในที่นี้ก็ range ประมาณเล่มละพันนะคะ หลักพัน หลักร้อยนี่ยังไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ว่าน้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักพัน ก็คือจะต้องมีbudget ในส่วนของสื่อการสอนนะคะ สื่อการเรียนต่างๆด้วยนะคะ ก็อย่างสมมติว่าอาจารย์เอามาขายเนี่ยเขาก็จะบังคับให้ซื้อเนื่องจากว่าเราเรียนบริหารเนอะเราไม่สามารถจะไปแบบถ่ายเอกสารได้หรือว่าอะไรได้มันคือการ copy นะคะ ก็คือการแบบ เขาเรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ก็เราก็จะไม่สนับสนุนเพราะว่าเราเรียนสาขาบริหารเนอะเราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเรายัง copy หนังสือ เราจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการบริหารได้ไงในเมื่อเราไม่แบบไป copy ของเขานะคะ เพราะว่ากว่าจะได้อะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ย มันยาก มันต้องผ่านกระบวนการต่างๆอะไรเงี้ย เราไปก๊อปเขาเสียเงินแค่ไม่กี่บาทแล้วเอามาอ่านเนี่ย มันก็อาจารย์ก็ไม่สนับสนุนนะคะ ก็แรกๆที่เรียน onsite นะคะ หรือว่าเรียนในห้องเนี่ย อาจารย์เขาก็จะเช็คเลยว่าใครมีหนังสือไม่มีหนังสือ แต่หลังๆเขาก็เหมือนแบบ ก็ไม่ได้เช็คขนาดนั้นแล้วค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่อันนี้มีน้องทักเข้ามาคุยกัน แล้วเขาก็ถามประมาณว่าแบบ กังวลเรื่องของ อะไรนะจำไม่ได้แล้วอะ แป๊บนึงนะ beam ขอนึกก่อน เปิดดู iPad ได้ไหมเนี่ย อ๋อ กังวลเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนี่แหละนะคะ เรื่องค่าเทอมนะคะ ตัว beam เองนะคะ beam ก็กู้เรียนนะคะกลออยู่ ก็คือกู้เรียนในที่นี้ก็คือเนื่องจากว่าปกติเนี่ยเขาจะมีกู้กยศแล้วก็กู้กลอใช่ไหมคะ ซึ่งคณะนานาชาติของเราเนี่ยไม่มีการกู้กยศนะกยศเนี่ย beam ไม่แน่ใจว่ารายละเอียดเขาคืออะไรนะคะ ลองไปหาข้อมูลดูนะคะสำหรับน้องๆที่แบบ ที่สนใจนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้กับคณะเรา ของเราจะเป็นกลอนะคะ ก็คือผูกกับรายได้ในอนาคต สมมติว่า beam ได้เงินเดือน 15,000ในอนาคตสมมตินะ เขาก็จะหักเราเดือนละพันหรืออะไรอย่างเงี้ย เดือนละ2,000เดือนละประมาณเดือนละพันเดือนละ1,000อะไรเงี้ย ก็ให้เขาหักไป ซึ่งมันก็จะมีข้อแม้นิดนึงตรงที่ว่า ค่าใช้จ่ายในเทอมหนึ่งของเราประมาณ 60,000 นะคะ เราก็เลยได้โควต้าแค่ครึ่งเทอม เท่ากับว่าอีก 60,000 บาทเนี่ยเราต้องจ่ายเองนะคะ สมมติว่ามันมีปีหนึ่งมันมี2เทอมใช่ไหม เทอมแรกเนี่ยเราไม่ต้องจ่าย เอ้ย เทอมแรกนี้เราจ่ายเองนะคะ เทอมแรก 60,000 เราจ่ายเอง เทอมที่2เนี่ยเราก็เอาเงินที่เรากู้กลอเนี่ยไปจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า ก็จะแบบ เบาภาระไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องย้ำว่า 60,000 นี่ก็ไม่ใช่อะไรที่น้อยเลยนะสำหรับ2เทอมอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง beam ก็กู้เป็นแบบแค่กู้ค่าเรียนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้แบบเสียหายอะไรมากนะทุกคน ก็คิดว่าการกู้เป็นเรื่องปกติมากๆ แล้วก็เพื่อนในคณะกู้เยอะ ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอายอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือกู้กันเป็นปกตินะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ เขินในการกู้อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาเราสำคัญนะคะ เราก็กู้เรียนไปเลย แล้วก็อนาคตก็ไปหาผ่าน รายได้ในอนาคตของเรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็สบายใจได้นะคะ เรื่องแบบไม่มีเงินทุนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลองพิจารณาแล้วแบบ เฮ้ยสำหรับน้องๆบางท่าน หรือว่าผู้ปกครองบางคนที่รู้สึกว่าปีนึงต้องจ่าย 60,000 บาทเนี่ย ก็ยังถือว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ beam ไม่แน่ใจว่ามีทางอื่นอีกไหมนะคะ ก็ สำหรับ beam ก็ คิดว่าจะบอกไงดีอะไม่อยากจะพูดตัดโอกาสนึกออกป่ะ beam ว่ามันต้องมีหนทางที่ทำให้เราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบนะคะ ก็ลองไป search หาดูนะคะ หรือว่าลองปรึกษาอาจารย์ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องเงินจริงๆอะไรแบบเนี้ย beam ว่าเขาก็น่าจะช่วยเต็มที่เพื่อให้เราได้ศึกษาสิ่งที่เราชอบนั่นเองค่ะ และอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยก็คือทั้งแชทเลยแล้วก็ DM เลยนะคะ เรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ คณะนี้เนี่ยชื่อเต็มๆคือวิทยาลัยนานาชาติสาขาการค้าระหว่างประเทศและธุรกิจโลจิสติกส์ มันก็เป็นเกี่ยวกับเรียนบริหาร ก็เรียนบริหารแล้วก็เรียน โลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียนคล้ายๆกันไป มีทั้งเรียน Air Transport นะคะ ทางอากาศทางเรือทางดินทางนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะมีเทอมสุดท้ายก็จะเรียนกฎหมาย Business นะคะ ก็คือกฎหมายระหว่างกฎหมายบริหาร อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลักสูตรที่ หลักๆเราจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็เป็นหลักสูตรพื้นฐานทั่วไป ถามว่า beam ว่าลงลึกไหมจริงๆก็ลงลึกอยู่นะ แต่ว่า ถึงเวลาจริงๆนะตอนฝึกงานอะรู้สึกว่าที่เรียนไปอะ มันบางทีมันเยอะเกินไปด้วยซ้ำคือมันบางอย่างสมมติเราเรียนโลจิสติกแบบเนี้ยเพื่อนมีเล่าให้ฟังว่าสมมติเราเรียนโลจิสติกเรื่อง land transport แล้วเราเรียนเยอะมากนะคะเรียนไปไกลมากมีคำนวณด้วยนู่นนี่นั่นแต่พอถึงเวลาที่เราแบบ ไปทำงานจริงๆอะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือมันไม่ต้องแบบ คำนวณอะไรขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่เยอะแยะมากมายเพียงแค่การเรียนนะคะทำให้เรารู้ระบบความเป็นมา ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงรู้คำศัพท์เฉพาะทางโลจิสติกนะคะว่า อันนี้ตัวย่อนี้คืออะไรนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลจิสติกมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เรียนเรื่องบริหาร เรียนครีเอทีฟด้วยนะ การทำโฆษณาอะไรเงี้ย ก็คือเรียนรวมๆเลยสำหรับ องค์ประกอบทุกๆอย่างนะคะ อันนี้สามารถเอาไป ทำโหไปใช้ได้กับ ทุกงานเลยนะสำหรับพี่ พี่คิดว่าการเรียนบริหารเนี่ยมันทำงานได้ทุกที่เลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าหลักสูตรบริหารเป็นหลักสูตรที่ safe ที่สุดนะสำหรับถ้าพูดกันแบบเป็นกันเองรู้สึกว่า safe ที่สุดในการสมัครงานต่างๆ แค่นั้นนะคะ นอกจากจะไปเรียนแบบเฉพาะเลยวิศวะเลยนู่นนั่นเลยอะไรเงี้ย มันก็จะเราไม่สามารถจะไปทำแทนเขาได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าทุกที่นะคะต้องใช้บริหารค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วเกิดข้อสงสัยบางอย่างนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ หรือว่าจะ DM มาหาก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะ จดแล้วก็เอาไปทำการบ้านไว้นะคะ จะได้ไปหาคำตอบมาให้นั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่คลิปก่อนหน้านี้ที่พูดถึงเกี่ยวกับการเรียนที่นี่นะคะ ก็มีคนสนใจมากๆนะคะ แล้วก็มีน้องบางคนเนี่ยบอกว่าอุ๊ยเข้ามาเพราะว่าเจอคลิปพี่เลยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้จักที่เรียนนี้นะคะ ก็เลยมาสมัคร <coughs> ที่นี่นะคะ อะไรแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันต่อไปไม่ว่าพี่จะทำคอนเทนต์อะไรนะคะ <laughs> บ๊ายบาย แล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็น Let It Beam เจอกันค่ะ